วันนี้นะคะเอจะพาทุกท่านนะคะมาพบกับ option พิเศษของ New Alphard สี่สิบ หรือ New Vellfire สี่สิบ นั่นเองค่ะ มาดูกันนะคะว่า Top Option เนี่ยมันจะต้องมีอะไรบ้าง อยากขับรถให้สุด ก็ต้องเอาตัว top spec เลยสิคะ นี่เลยนะคะ Advanced Parking เป็นระบบช่วยจอดเองอัตโนมัตินั่นเองค่ะ การทำงานก็คือเมื่อเราขับไปนะคะ เราให้เขาเรากดปุ่มนะคะ สแกนหาที่จอด เมื่อเจอเรียบร้อยแล้วใส่เกียร์ถอยค่ะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานเองอัตโนมัติเลยนะคะ เขาจะถอยให้เราเองโดยอัตโนมัติ พอดีกับช่องเส้นที่เขาคำนวณเอาไว้ นี่เลยค่ะ แล้วก็จะมีกราฟิกของรูปรถด้วยนะคะ ให้เห็นเลยค่ะว่าจอดได้ตรงแค่ไหนนะคะ สะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัย เมื่อเราจะออกนะคะ เราก็กดปุ่มนะคะ ระบบจะขับออกให้เองอัตโนมัติโดยระวังรถทางซ้ายทางขวาให้ด้วยค่ะ กดปุ่มนะคะ ใส่เกียร์ เกียร์ดี แล้วเขาก็จะออกให้เราเองเลยค่ะ นี่เลยนะคะ เป็นระบบ safety ความปลอดภัยสูงนะคะ ซื้อ New Alphard ทั้งทีตรวจสอบเรื่อง option ด้วยนะคะว่าคุณได้ตัว top spec ไหม และนี่ก็คือเป็นระบบป้องกันการชนด้านหลัง Rcta ซึ่งจะเป็นระบบใหม่จะมีตัวกล้องตรวจจับคน และช่วยเบรกให้เองอัตโนมัติ พร้อมด้วยระบบช่วยจอดฉุกเฉินกรณีคนขับหมดสติ เมื่อมีการขับขี่จะมีเซ็นเซอร์นะคะ อยู่ที่คนขับนะคะ เขาจะดูเลยค่ะว่าถ้าคนขับเนี่ยขับรถเนี่ยเส้นทางไม่ตรงนะคะ หรือว่าละมือจากพวงมาลัย ระบบเขาจะพารถยนต์เข้าข้างซ้ายเข้าข้างทางนั่นเองค่ะ เมื่อเข้าข้างทางเป็นที่เรียบร้อย รถก็จะจอดพร้อมเปิดไฟฉุกเฉินให้ เป็นระบบ safety อีกหนึ่งอย่างนะคะ การที่รถ option เยอะเป็นธรรมดาค่ะว่าราคาก็จะต้องสูงขึ้นนะคะ สนใจทักมาได้เลยนะคะ ศูนย์ แปด หก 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 แปด หนึ่ง เก้า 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 add Line at AEY Auto เรามีรถพร้อมส่งมอบทันที New Alphard New Well